อันนี้ก็เป็นไม้ไซส์จิ๋วใช่ไหมครับไซส์ไซส์เล็ก
ค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ร้อยห้าสิบบาท
ตั้งแต่ร้อยห้าสิบอย่างนี้เท่าไหร่ครับนี่อย่างนี้
อย่างเงี้ยค่ะสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบร้อยพวกนี้ส่งออนไลน์ได้
ค่ะ พวกนี้ส่งได้ทุกต้นเลย
ตรงนั้นอืม
มาที่นี่มีมีของแถมทุกคน
มีของแถมทุกคนเนี่ยครับห้าร้อยกว่าบาท
ทำ ห้าร้อยกว่าบาท
ห้าร้อย นี่สวยนะ มันมันก็ไม่ได้เล็กมากนะมันใหญ่
ใหญ่ค่ะ ตัดทรงไว้ให้เรียบร้อย
ไปเลี้ยงดูดอก ครับโอ้ยมะขามต้นนี้ หินสวยมากเลยอ่ะ แล้วก็ รากก็สวย อยากรู้มากเลยใครเป็นคนคิด background นี้ครับ
นี่
คุณกระแต
<laughs> นี่นี่คนนี้คนนี้
อ๋อนี่ไปดูรวมๆนะครับแบบ เด่นมากเลยเนาะ
ความคิดเขาทั้งหมดเลยเนี่ยจัดสวนเนี่ย
มัน คล้ายๆคล้ายๆแบบสวนบอนไซญี่ปุ่นอะ เราไม่ต้องใช้ ไม้ไผ่จริงก็ได้แต่ลายนี้ก็สวยสวย
สวยไหมสวยนะ
สวยครับมันตัดกับบอนไซอ่ะตัดกับบอนไซ
เขาเก่งเรื่องจัดเรื่องออกแบบ
อ๋อนี่คุณกระแต อันนี้ก็ เป็นไม้ไซส์จิ๋วใช่ไหมครับไซส์ไซส์เล็ก
ค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ร้อยห้าสิบบาท
ตั้งแต่ร้อยห้าสิบ มีร้อยห้าสิบนี้ประมาณไหนครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่ไง
ร้อยห้าสิบ
ไอกระถาง
ค่ะ เกาะหินก็สองร้อยห้าสิบ
อืมเกล็ดปลาหมอพวกนี้
ค่ะ
อย่างนี้เท่าไหร่ครับนี่อย่างนี้
อย่างเงี้ยค่ะสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะ นี่ มีหลายอย่างนะนี่มีเกล็ดปลาหมออันนี้โมกอะไรครับ พวกโมก
โมกเวียดนาม
โมกเวียดนาม อันนี้พวกนี้จะเป็นหลักร้อยพวกนี้ส่งออนไลน์ได้
ค่ะ พวกนี้ส่งได้ทุกต้นเลย
ส่งได้ทุกต้นเลยนี่อันนี้ก็เอ้ยอันนี้มันอยู่ในอย่างนี้ก็ได้เหรอครับเนี่ย
ได้ค่ะ
อันนี้สน
สนเพิ่งทำมันก็เลยจะทิ้งใบ
อ๋อ
เพิ่งจะทำเมื่อวันซืนนี้
สนสนเลื้อย
สนเลื้อยค่ะใช่สนเลื้อย
ดูเยอะโอเคอันนี้ก็เป็นไซส์โซนไซส์จิ๋วโอ้ยมี หลายร้อยต้นเลยมั้งครับ ไซส์จิ๋ว
เยอะค่ะ
ไซส์จิ๋วนะครับหลักร้อย
อันนี้จะเป็นไกลขุนไกล
มีไกล
ไม้เก็บข้างทางนะคะสำหรับเด็กที่หัดเล่นหัดใหม่ๆ
นี่ อ๋อเนี่ย นี้เอามา
ไม่ต้องไปซื้อ
เอามาดัดเล่นก็ได้
ค่ะ
ไกลพวกเกิดตามฟุตบาทตามอะไรนี่ครับข้างทาง
ใช่ใช่เนี่ยสำหรับหนูๆนะคะ
อยากลองมือ
ป้านี่ สนับสนุนคนเล่นบอนไซ
อืมจริง
มาที่นี่มีมีของแถมทุกคน
มีของแถมทุกคน
ทำไว้แถมเยอะมาก
อ๋อนี่ครับไปดู
เนี่ยค่ะเต็ม
ไปดูตรงโน้นนะครับ นี่ พวกนี้ก็พวกนี้ก็เป็น อ่า
อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
ไซส์เล็กๆเฮ้ยห้าร้อยเองเนี่ยครับห้าร้อยกว่าบาท
ค่ะ ห้าร้อยกว่าบาท
ห้าร้อยเนี่ยสวยนะ มันมันก็ไม่ได้เล็กมากนะมันใหญ่
ใหญ่ค่ะ ตัดทรงไว้ให้เรียบร้อย
ไปเลี้ยงดูดอก นี่ครับสวยๆเลย มีเยอะนะครับพวกนี้ส่งออนไลน์เลย
ส่งได้
ส่งได้ครับไม่หนัก โอ้เยอะมากนะไซส์จิ๋วนี่ครับโอ้ยมะขามต้นนี้ หินสวยมากเลยอ่ะ แล้วก็ รากก็สวยนี่ถ้าสร้างถ้าถ้าจบนะน่าจะสวยมากตรงนี้ อันนี้กำลังทำอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะเหลืออีกนิดหน่อยเหลืออีกนิดหน่อยใกล้จะจบแล้ว
อันนี้กำลังทำกิ่งนะ
ฮะ
กิ่งมาแล้วนะ
กิ่ง
กิ่งกิ่งครบหมดแล้ว
กิ่งครบหมดแล้ว
สวยสวยมะขาม
เหลือแต่โน้มกิ่งเขาลงมาหน่อย
อืม นี่ พวกนี้ราคาก็ไม่แพงมาก
อย่างนี้หลักพันค่ะ
หลักพัน
ค่ะ
โอ้อันนี้อะไรครับมีบางกระถาง <laughs> บางมากเลยอยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้
อันนี้ม่วงเจริญ
ม่วงเจริญเอ้ยต้นนี้สวยนะต้นนี้สวย ม่วงเจริญกระถางก็สวย
กระถางสวยต้นนี้กระถางแพง
กระถางน่าจะแพงแหละดูทรงหายากนะครับกระถางทรงนี้
ค่ะ ค่ะ
โอ้ใช้จิ๋ว นี่ครับ
อันนี้เป็นมะนาวเทศ
มะนาวเทศ
มะนาวเทศโครงสร้างไม้โครงสร้าง
อืม โอเคอันนี้ก็จะเป็นโซนไม้จิ๋วนะครับเยอะเยอะเลยนี่อย่างนี้ก็มีนะ นี่ชาอันนี้ชาฮกเกี้ยนเหรอครับ
ชาฮกเกี้ยนค่ะสามร้อยกว่าบาท
ชาฮกเกี้ยน ไอ้สามร้อยเองนี่สวยๆเลยนะ สามร้อยส่งออนไลน์ด้วย อืมโอเค นี่โซนนี้ก็จะไซส์เล็กก็จะจบตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราไป
มีข้างหน้าไซส์เล็กอีก
อ๋อมีข้างหน้ากับข้างหลังอีกโอ้เยอะนะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามาโซนมะขามตรงนี้ก่อน